มิตซูบิชิไททันแล้วก็รถแวนปาเจโร่เครื่องยนต์เบนซิน 2.4 นะคะ ซึ่งรถ 2 รุ่นนี้เขาใช้ท่อไอเสียตัวเดียวกันนะคะ แล้วท่อไอเสียก็จะมาแบบลูกคู่นะคะ 1 ตัวจะอยู่ตรงคอเครื่องแล้วก็ 1 ตัวจะอยู่ตรงใต้ท้องรถนะคะ ลักษณะตัวตรงใต้ท้องรถก็จะเป็นลักษณะลูกแบนแบบนี้นะคะ บาร์โค้ดของเขาจะเขียนตรงกลางท่อไอเสียนะคะ ก็จะเขียนคำว่า TL ค่ะ ส่วนไส้ของ TL ก็จะเป็น 1 ก้อน 1 บล็อกแบบนี้นะ น้ำหนักไส้จะอยู่ที่ 5 ขีดค่าตัวของเขาก็จะราคาเกือบ 4,000 บาทนะคะ ส่วนตัวลูกคอลักษณะของเขาก็จะคล้ายๆกับปลาหมึกเล็กนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลูกกลมเปลือก 2 ชั้นนะคะ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าเหมือนกับหนวดปลาหมึกนะคะ เขาก็เลยเรียกว่าลูกข้อปลาหมึก ส่วนบาร์โค้ดจะอยู่ใกล้กับน็อตด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเขียนคำว่า QA ค่ะนะคะ เขียนคำว่า QA แล้วก็น้ำหนักไส้ของ QA เนี่ยจะอยู่แค่ 3 ขีดนะคะ ค่าตัวของเขาก็เกือบ 6,000 นะคะ คู่หนึ่งเนี่ยก็เกือบว่า 10,000 บาทแล้วนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ